ใครที่ติดตามสื่อโซเชียลในตอนนี้ จะเห็นปรากฏการณ์เพลงคิดถึงลุงตู่มาแรงมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน TikTok คนที่เล่น TikTok เลื่อนไปทางไหนก็เจอแต่เพลงคิดถึงลุงตู่ดังกระหึ่มแชร์กันเป็นไวรัลจริงๆ แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะเพลงคิดถึงลุงตู่ที่ทำมาใหม่ด้วย AI เท่านั้นนะครับ เพลงคิดถึงลุงตู่หรือเพลงที่เกี่ยวกับลุงตู่ที่เคยโพสต์กันมาในอดีต ก็นำมาแชร์ใหม่นำมาโพสต์ใหม่อีก ผมเคยแต่งเพลงเกี่ยวกับลุงตู่ให้กับลุงตู่เนี่ย2เพลง คือสดุดีลุงตู่กับภูมิใจในลุงตู่ซึ่งเมื่อหลายเดือนก่อนก็มีการแชร์กันอย่างแพร่หลาย ตอนนี้พอกระแสคิดถึงลุงตู่มาแรงมีคนหยิบเพลงของผม2เพลงเนี่ยมาแชร์ใหม่อีกทำให้ผมแปลกใจมากก็เลยไปค้นหาความจริงว่าทำไมเพลงคิดถึงลุงตู่มาแรง ผมคิดว่าน่าจะเป็นการประชดประชันผลงานรัฐบาลคุณเศรษฐา เพราะว่าหลายคนผิดหวังกับรัฐบาลคุณเศรษฐาที่ไม่ได้มีผลงานเป็นชิ้นเป็นอัน นโยบายที่ใช้หาเสียงก็ไม่สามารถนำมาผลักดันเป็นนโยบายของรัฐบาลหรือทำได้เลยแม้แต่นโยบายเดียว เมื่อเปรียบเทียบกับของลุงตู่คนก็เลยทำให้คิดถึงลุงตู่มากยิ่งขึ้น จริงๆก่อนจากนี้เนี่ยลุงตู่กระแสความนิยมก็ไม่ได้มาก ถ้าดูจากผลการเลือกตั้งเมื่อปี 2566 หรือผลโพลของสถาบันต่างๆเนี่ยก็พบว่าความนิยมของลุงตู่ก็อยู่ในระดับ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่พอเปรียบเทียบกับรัฐบาลชุดนี้ทำให้ผลงานรัฐบาลลุงตู่ดูดีขึ้นมาเลยครับ หลายคนก็ผิดหวังมาก แม้ว่าคุณทักษิณจะออกมาคุยมาสัมภาษณ์ว่าถ้าไม่ใช่พรรคเพื่อไทยแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้แล้วพรรคไหนจะแก้ได้ ซึ่งผมคิดว่าเป็นการให้สัมภาษณ์ในลักษณะหลงตัวเอง หลงยุค ในอดีตรัฐบาลไทยรักไทยที่คุณทักษิณเป็นนายก อาจจะเป็นที่ชื่นชมของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนในชนบท เพราะตอนนั้นเนี่ยโลกโซเชียลมันยังไม่มีครับ แต่ว่าตอนนี้โลกโซเชียลมันแพร่หลายคนมันเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร คนก็รู้ จะโฆษณาชวนเชื่อจะทำการตลาด มันก็ไม่สามารถที่จะ ไปเรียกคะแนนนิยม จากประชาชนคืนมาได้ ยิ่งการที่คุณทักษิณบอกว่า จะทำให้ พรรคเพื่อไทยกลับมาเป็นที่นิยมอันดับหนึ่ง ได้ไม่ยากนั้นเนี่ย ผมว่ามันเป็นเรื่องเพ้อฝันนะ เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากมากในยุคปัจจุบัน คนที่ ยังเชื่อคุณทักษิณก็น่าจะเป็นมวลชนคนเก่าๆ คนรุ่นใหม่ คนรุ่นกลาง ส่วนใหญ่ก็ตีตัวออกห่างจากพรรคเพื่อไทยทั้งสิ้น ทั้งจุดยืน ทางการเมืองและก็นโยบายผลงาน ไม่เข้าตาประชาชน ประชาชนผิดหวัง กระแสเพลงคิดถึงลุงตู่จึงดังกระหึ่มขึ้นมาในโลกโซเชียล ซึ่งดังมากในตอนนี้ครับ